ทำไมหนูเห็นเหลืองๆวะ
เฮ้ยนี่มัน
ปิกาจู
น่ารัก
ปิกาปิกา
เฮ้ยแล้วไปตีน้องทำไมเนี่ยโอ้ยมันช็อตใจช็อตไฟฟ้าด้วยช็อตไฟฟ้าด้วย
อุ้ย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 พี่อุ้ยแรง
โอ้
พี่ พี่ พี่
เอาตัวให้รอดเองแล้วกันนะ แสดงว่าถ้าเราจิ้มเซนิกาเมะหนึ่งตัวเนี่ยน่าจะไปหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยมง
ว้าหลายตัวจริงด้วย
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ก้อง เอทเทม ซี นะครับผมนะกับเกม ARK POKEMON นะครับผมทำไมเราโป๊อีกแล้วอะ
เราเล่นใหม่ไง
<laughs> บอกเข้าไปว่าทำไมเราได้เล่นใหม่
เกมแก๊ส
เกมแก๊สนะครับก็เลยต้องลงไม่นะครับแล้วก็ต้องเล่นไม่ด้วยนะครับผมแล้วก็ถือว่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรเฮ้ยนี่มัน
แล้วทำไมเป็นตัวเล็กอ่ะ
นั่นน่ะดีน้องชื่ออะไรอ่ะ
เออน้องชื่อเซนิกาเมะโอ้น้องน่ารักน้องตัวเล็กกระเปียกเดียวโอ้หัวสะท้อนแสง
หัวใส หัวใสแวววาวเชียว หัวสะท้อนแสงด้วยเวลแปดไปเดี๋ยวเราเอ่อเริ่มจากการ
อุ้ยขี้ก้อนเบลอเลยอ้าว
มันเป็นขี้ไดโนเสาร์ตัวใหญ่หรือเปล่า
โอ้ก้อนเบลอเลย
พี่ว่า
จุ่มกี้
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปคาบของก่อนผ่านก่อนนี่เราจับกันยังไงนะ
เออเราตีมันที่ตีนอน
พี่นอนแล้ว
แล้วนอนก็ใกล้ตาย
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วเราก็ เอาโปเกบอลปาใส่หัวน้องทำไมหนูเห็นเหลืองๆวะ
เฮ้ยนี่มัน
ปิกาจู
น่ารัก
ปิกาปิกา
เฮ้ยแล้วไปตีน้องทำไมเนี่ยโอ้ยมันช็อตใจช็อตไฟฟ้าด้วยช็อตไฟฟ้าด้วย
อุ้ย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 พี่อุ้ยแรงแรงมากแรงแรงมาก
แรงมากเลยเหรอ เรื่องนี้กล้องจะไม่ยุ่งนะครับฟอง
เดี๋ยวนะพี่ทำทำไมในน้ำออกมาเพียบเลยอะที่ที่อยู่ในน้ำคืออะไรอะ
ฟอง โอ้
พี่ พี่ พี่
เอาตัวให้รอดเองแล้วกันนะ
ไอไอเด็กคนนี้มันเล่นเก่งวะพี่
นี่มันแก๊งปิกาจูนี่หว่าเฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้วแสดงว่าถ้าเราจิ้มเซนิกาเมะหนึ่งตัวเนี่ยน่าจะไปหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ยนี่มันไอ้แก๊งนี่หว่า
ลองลองไหมลองไหมลองไหม
ลองดิหนูลองคนเดียวเลย อุ้ยมงมง
ว้า หลายตัวจริงด้วย
<laughs>
โอ้โห
โอ้โหมาแล้วสามตัว แก๊งเซนิกาเมะนี่หว่า
โอ้ดักหน้าหนูด้วยตัวนึง
พี่ไม่เกี่ยวนะพี่ไม่เกี่ยวนะดอกนี้พี่ไม่เกี่ยวมันกำลังตามไปแล้วพี่ฟองแก๊งเซนิกาเมะ <laughs> เดี๋ยวพี่หาเอ่อทำอาวุธทำโปเกมอนก่อนแล้วกันนะ
ตะขาบอ่ะ
ตะขาบบ้าอะไร อันนี้มันสัตว์ล้านปี มันคือแมงดาแมงดาโบราณแล้วไปแทงน้องทำไมเนี่ย
นี่ น้องตายแล้วพี่
ฆาตกร
ไม่ใช่พี่ก็เป็นฆาตกร
หนูแหละเป็นฆาตกรหนูทำร้ายสัตว์เนี่ยตัวนี้เวลสิบเจ็ดแต่น้องไม่ทำร้ายเราเนาะมาใกล้ๆน้องแบบเดินน่ารักมากเลยโอ้ตัวนี้ร้อยยี่สิบ
ใช่ เอาเอาเอา
เอาเลยล่ะแต่ถ้าหนูตีปั๊บเนี่ยไอ้สามตัวนั้นต้องวิ่งมาแน่นอนพี่ว่า
เราเราต้องขึ้นที่สูงวะพี่
ที่สูงนี่คือตรงไหนอะหินนี่สูงพอยัง
ตรงนี้สูงพอไหม
เนี่ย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 หินบนนี้เลยพี่ฟองเราจะจับปิกาจูกันหนูล่อมาก่อนได้ไหม เอาเอาดีๆนะ
พี่แล้วละมันก็จะมาหลายตัวดิ
เออมันตีเราไม่ถึงไงเราเลือกตีเอา วิ่งเลย
เอาแล้ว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 เอาเลย
มาแล้วมาทั้งฝูงเลยสี่ตัวตัวไหนร้อยยี่สิบวะเนี่ยตัวนี้ตัวกลางตัวกลางจำได้ เออพี่ยิงอยู่ เย้ยพี่ตกพี่ตกอุ้ยเกือบตาย เย้ยจะตายจะตาย <laughs> พี่ฟองยิงอยู่ไหมเฮ้ยแต่มันเลื่อนเลื่อน
อ้า พี่พี่โดนพี่กระจุเลเวลเจ็ด
พี่ฟองตายปะเนี่ยบอกแล้วให้เอาตัวธรรมดาก่อน <laughs> เราต้องจับให้ได้เราต้องเสี่ยงพยานอันตรายแล้วเราต้องจับให้ได้ด้วย
มันหายไปแล้ว
น้องหายไปไหนอะ
เนี่ยแถวนี้มีปิกาจูเยอะพี่
ไหนโอ้ปิกาจูเพียบเลย
เอ๊ะทำไมปิกาจูใส่ชุดอ่ะ
ไหนอะเฮ้ยเท่จัดเวลอะไรเนี่ยเวลเจ็ด
เจ็ดเอา
คิ้วแดงด้วยโคตรเท่
ทำไมอ่ะ
โคตรเท่เลย
เราเป็นนักโทษเหรอ
น้องเป็นนักโทษเออว่ะ
เฮ้ยตัวนี้จับง่ายนะพี่เราเห็นสีไง
เออว่ะจับไหม
ทำไมอ่ะทำไมน้องมีสีชุดอ่ะ
นั่นน่ะสิจับไหมจับไหมล็อกสตาร์ปิกาจูชื่อ
เฮ้ย คือแบบอาจจะเป็นของแร่เหรอ
<laughs> ยิงละพี่ยิงละ
อ่า
เย้ยมันวิ่งเร็วโอ้ยจะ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 ขยับไม่ได้ ขยับไม่ได้ตายแน่เลยมันเร็วมาก
เออโอ้ยพี่เร็วมากพี่
ทำไมแต่ละตัวมันจับยากจังวะพี่ฟองวะ ขึ้นมาบนโขดหินได้ไหมพี่ฟองสุดเดิมไหม
หนูขึ้นบนโขดหินเมื่อกี้เหมือนน้องเป็นเดอะแฟตเลยอะพี่
เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เปลี่ยนตัวจับก่อนไหมโอเค
นี่นะ
ไหนมันจะเก่งสักแค่ไหนเชียวพี่ฟองมายัง
มันโหดมากเลยอะเราลองปาโปเกบอลเลยไหม
อ่ะลองซิพี่ล่อมาให้นะหนูปลานะ <laughs> ยิงยังไม่โดนเลย เฮ้ยโดนโดนโดนมาแล้วน้องมาแล้ว
โดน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 เออเดี๋ยวหนูปาเดี๋ยวหนูปา
น้องน้องขึ้นมาไม่ได้อ่ะน้องขึ้นมาไม่ได้ยิงได้ไหมยิงได้ไหม
น้องไปไหนแล้วอะ
ยิงได้ไหม อยู่ใต้เนี่ยใต้ตีนพี่เลย
นี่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 
ยิงได้ไหม เฮ้ยโดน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 
น้องหนีน้องหนี
ให้น้องหนีน้องหนี
น้องไปชาร์จพี่น้องไปชาร์จน้องไม่ได้หนีน้องไปชาร์จ
ชาร์จอะไรวะวิ่งลงน้ำไปแล้วไปจับเลยไหมจับเลยไหมจับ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 
ไปจับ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 
จับเลยจับเลยปาโปเกมอนเลยปาได้ไหมในน้ำอ่ะ
ไม่ได้
ตาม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 ปิรันย่ามาแล้วเย้ยเย้ยปิรันย่าเย้ย
ว้า หนูจะตายพี่รัญญาหนูจะตายพี่รัญญา
เย้ <laughs> พี่ก็จะตายมีรัญญาเหมือนกัน
ไม่เคยคิดว่าโลกมันจะน่ากลัวได้ถึงขนาดนี้มาก่อนเลยมาเลือดสามร้อยแล้วใครล่ะ
ขอหนังอีกนิดนึงได้ไหมครับขอบคุณครับพี่ฟองครับ
ไม่เป็นไรครับไปพาเธอหลานเอ้ย
ไปพาตลาดเลยโอเคมาเราจะจริงจังกับการจับไดโนเสาร์แล้วเราจะไม่ตายใช่ไหมเอาตัวไหนก่อนเอาหนูจักได้อะไรอ่ะปิกาจู
เออ ฉันอยากได้ปิกาจูอ่ะ
เอาเวลไหนอ่ะ
เอลเจ็ดก็ได้ตอนเนี้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
เอลเจ็ดเรายังชูไม่ค่อยได้เลยพี่
ไหนมาจัดการเลย
มองไม่เห็นอะไรเลย
ให้มันมืดมากเลยแฮะ
อ่ะ
น้องจะตายยังปั๊บปั๊บ
หนูยิงโดนไปยังอ่ะ
โดนโอ้ใจ น้องช็อตไฟฟ้า
เอ้ยเอ้ยน้องน้องน้องเด็กหนูได้ยังไงโอ้ยพี่
จับเลยจับเลย เยอะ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 หนีก่อนหนีก่อน
เยอะเยอะเยอะดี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 น้องเด็กอยู่ได้ยังไง
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนไปแล้ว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 
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงนี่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 
ตัวนี้สู ตัวนี้ตัวนี้สูงพอเหรอ
เออสูงพอสูงพอ
อ่าไอ้ตัวนี้น่าได้ว่ะตัวนี้น่าได้ตัวนี้น่าได้
ว้าย
ได้
ไล่ก็มาแล้ว
น้องตีโดนน่ะ ไม่เป็นไรวะเนี่ยตัวนั้นนะ
เออ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
เอาเลยเวลอะไรก็เอา เวลอะไรก็เอา
เย้ย
เวลอะไรก็เอา
มันอยู่ข้างใต้เพียบเลยพี่ฟอง
เวลอะไรก็เอา
ข้างใต้เพียบเลย ข้างใต้สิบกว่าตัว
เออ หนูหนูจะปาบอลไป
ปาบอลเลยจับเลย
ไหนละ
เอ๊ะ
ไปไหนละอ้า
อ้าปาเป็นแม่นเซ่
อ้าพี่หนูจะตาย
พี่ยิงโยตอนนี้พี่ยิงโย
เออ
จับเลยเออ
เออ เออ
ได้ไหม ไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้
เอ้ยตายได้ตาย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 ยิงมาแล้วโอ้ย
เออ
พี่จะตายอีกรอบแล้วไม่นะ จับยากจังเลยพี่ฟองไปไหนแล้วพี่ฟอง
ตาย
<laughs> อู้มาเป็นกระโยงเลยหน้าปลาระเบิดใส่มากเลย อืออืออือมาแล้วมันมาแล้ว ไอ้แน่ หมาสี
ตายพี่หนูตาย
หมาสี มาเลย จัดให้หนักๆตัวข้างหน้านี้ใช่ไหม อ่า ตายหนึ่งเฮ้ยแตกเลยว่ะ ยังไง
แล้วศพหนูอยู่ไหนอ่ะ
แถวกลางๆพี่จำได้ว่าอยู่แถวกลางๆเออ เออ โปเกมอนไปเลย จับได้ไหม จับไม่ได้ พี่ว่าเราเราออกจากตรงนี้ไปจับที่อื่นดีกว่าไหม
หนูว่าเหมือนกันพี่ปิกาจูน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่ถ้ามันมีตัวเดียวไม่เท่าไหร่แต่ว่า
มันหมาหมู่อ่ะพี่
ปิกาจูมามู่เลย
หมู่เรามาสองมันมาเป็นสิบเลยเราจะสู้อะไรไหวอ่ะถึงเลเวลเจ็ดก็เหอะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวเรารอสว่างนะเดี๋ยวเราย้ายที่กันดีกว่าเนาะ
ใช่แต่พี่จำไว้อย่างนึงนะ
ว่า
อย่ายุ่งกับล็อกสตาร์พี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
มันช็อตไม่ได้ไปไหนเลยพี่
<laughs> โอเคเฮ้ยเริ่มสว่างแล้ว ในป่าแห่งนี้ไม่มีความหมายมองไปทางไหนก็มีแต่ปิกาจูนี่หว่า
ไม่เจอตัวอื่นเลยนี่หว่า
ใช่เข้าไปในป่าลึกอันโปร่งแจ้งตรงนั้นไหม <laughs> ทำไมหนูกลายเป็นหวยนั่นมัน
อ๋อหนูเอามาใส่มันน่ารักดีเผื่อปิกาจูไม่ทำร้ายหนู
อ๋อเหรอไปเราเข้ามาในนี้ไอ้นี่ไงมีหนึ่งตัวนี่เนี่ยปิกาจูนี่
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เทียน
เฮ้ย เฮ้ยเทียนเลเวลหนึ่งหนูจับได้แน่เฮ้ย
เทียนเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยมีน้องหมาด้วยระวังน้องหมากัดนะเหมือนมันพยายามกัดไอตัวสีเขียวๆนั่นเลย
น้องน้องหมากัดพี่ไอพรกัดหนู
โอ้ยไอพรแล้วนั่นน่ะเฮ้ย raptor มาช่วยโปเกมอนก่อนจากการ raptor
แล้วก็ตายค่ะพี่
ถ้า raptor ยังตาย
<laughs> เราจะรอดเฮ้ย
มันอาจจะแข็งแกร่งก็ได้นะ
พี่เราเอาเทียนดีกว่าพี่เราเอาเทียน
เอาเทียนเหรอไม่ยุ่งกับไอ้หมาเหรอเอาเทียนก่อนเราต้องประสบความสำเร็จวันนี้เราต้องจับโปเกมอนได้สักตัว
<laughs> ทีเดียวเทียนตายเลยพี่
ไม่นะน้องเทียน
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม